ใครที่มีปัญหาเหล่านี้บ้าง ริ้วรอย ฝ้า กระ จุดด่างดำ มาทางนี้เลยค่ะ สเต็ปแรก Face Skin Repair Serum เซรั่มที่ช่วยเรื่องของการฟื้นฟูสภาพเซลล์ผิว ด้วยสารสกัดจากพิษผึ้ง ช่วยเรื่องของริ้วรอย ฝ้า กระ จุดด่างดำ ต้องตัวนี้เลยค่ะ มาดูเนื้อเซรั่มกันดีกว่าค่ะ เซรั่มเขาเนื้อซึมไวมากเลย วิธีใช้ก็ไม่ยากค่ะ หลังจากทำความสะอาดผิวหน้า ใช้เซรั่มทาทั่วหน้าเป็นประจำเช้าและก่อนนอนได้เลยค่ะ สเต็ปที่ 2 Overnight Repair Cream เป็นครีมบำรุงที่ใช้ทาก่อนนอน กระชับรูขุมขน ลดรอยแดง รอยดำที่เกิดจากสิว ผิวกระจ่างใส ใช้ต่อเนื่องนานๆผิวจะแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีมกันนะคะ เนื้อครีมก็จะเป็นสีขาว นี่เลยค่ะ เนื้อครีมซึมง่ายมาก ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ และที่สำคัญกลิ่นหอมอ่อนๆละมุนมาก ปุ้มชอบมากเลยค่ะ เอาเป็นว่า 2 สเต็ปนี้หมดปัญหาเรื่องของริ้วรอย ฝ้า กระ จุดด่างดำ ผิวสวยกระจ่างใสแน่นอนค่ะ